ผู้สูงอายุเฮดังๆ รับเงินตกเบิกย้อนหลัง สี่ เดือน และทยอยรับเพิ่มอีก สอง งวด เดือนต่อๆไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า การจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพ กรอบวงเงิน แปดพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท สำหรับผู้สูงอายุ สิบจุดเก้า ล้านคน ระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยรายละ หนึ่งร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ตามช่วงอายุแบบขั้นบันได ซึ่งคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วนั้น ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเสนอต่อครม.เพื่อขอรับการอนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมบัญชีกลางคาดว่าจะสามารถโอนเงินช่วยเหลือถึงมือผู้สูงอายุในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะครอบคลุมเงินช่วยเหลือย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนถึง กรกฎาคม และจะทยอยอีกสองงวดที่เหลือในรอบเดือนต่อๆไป นางสาวรัชดายังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพในครั้งนี้ จะจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือน กล่าวคือ หนึ่ง อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทเดิมอยู่แล้วต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนรวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน สอง อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนปกติอยู่แล้ว และจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สาม อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และ สี่ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งได้รับปกติ และจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน นี่คือในส่วนของการตามเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เพิ่มให้เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษแบบขั้นบันไดนะครับ โดยที่จะเพิ่มให้รายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทแบบขั้นบันได ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติไปแล้วนั้น คาดว่าทางรัฐบาลจะดำเนินการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่เป็นงบกลาง แล้วก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุ เป็นเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมนะครับให้กับผู้สูงอายุที่เป็นเงินพิเศษนะครับโดยเพิ่มเข้าไปที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนไหนที่เลยระยะเวลามาแล้วก็จะมีการจ่ายย้อนหลังตกเบิกให้นั่นเอง ก็เป็นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับจะดำเนินการโอนเงินให้สำหรับเงินจำนวนนี้ หากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมจะรีบรายงานข่าวให้ทราบต่อไปครับ